ที่หนึ่งเลยนะครับก็คือยืดกับกำแพงนะครับผมเริ่มต้นนะครับคือยืนให้หันหน้าเข้าหากำแพงเนาะให้เอาฝ่ามือแปะ ถึงพอดีนะครับก็คือสุดเอื้อมของแขนก็ได้นะครับเสร็จแล้วให้เอามือนะครับวางให้เหนือกว่าระดับไหล่เล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะจังหวะเวลาทิ้งตัวลงไปเนี่ยมันจะได้ไม่ขึ้นคอบ่าเยอะนะครับผมแล้วก็พอมือแปะนะครับหายใจเข้าให้ลึกก่อนนะครับ พอหายใจออกแล้วค่อยๆพับก้นทิ้งตัวลงไปนะครับทิ้งตัวลงไปให้รู้สึกว่าผ่อนคลายที่สุดนะครับแบบไม่ต้องเกร็งอะไรนะ แล้วก็ค่อยผ่อนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกแล้วก็ทิ้งตัวลงไป อีกครั้งหนึ่งนะครับสัก3ครั้งเนาะ โอเค ที่ไขว้ขานะครับมาด้านหลังนะครับเสร็จแล้วให้เหยียดแขนข้างที่เราจะยืด ไปเหนือหัวนะครับให้แตะกับกำแพงให้ได้นะครับเสร็จแล้วให้ค่อยๆโถมตัวนะครับเฉียงออกไปนะครับพอเฉียงไปแล้วใช่ไหมให้บิดตัวหงายขึ้น แล้วก็พลิกคว่ำไหล่ลงนะครับทำงี้นะครับสลับกันนะครับประมาณ 3-5 ครั้งเนาะ ช้าๆนะครับช้าๆ เสร็จแล้วค่อยสลับข้างนะครับ ขาที่อยู่ด้านนอก ไขว้มาด้านหลังนะครับ แขนเหยียดขึ้นเหนือหัวไปแตะกับกำแพงและถ่วมตัวไปด้านนอกนะครับพอตึงเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมให้บิด ลำตัวบิดคว่ำบิดหงายนะครับ 3-5 ครั้งนะครับ